สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็ในเกม Star Z ซอมบี้คลั่ง เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมเหล่าทหาร ต่อสู้กับซอมบี้ เปิดใหม่บน store ไทย ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android อ่าโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay สำหรับวิธีการเล่นนะผมมาที่คำสั่งโลกตรงนี้ครับ อ่าเกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter แล้วก็ผ่านด่าน stage ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็จะมีรางวัล Idle ตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยที่เป็นกองเงินตรงนี้เนาะกดรับได้เลยครับผมมันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมกดรับได้เลย เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับอ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ผมอยู่ที่ด่าน สามขีดเจ็ด เนาะกดติ๊กเข้าไปครับนี่กดท้าทายครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีมเหล่าทหารได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับตัวละครนะครับของเกมนี้ก็มันจะแบ่งเป็นธาตุอยู่เนาะมีธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผมนะแล้วก็สายอาชีพของตัวละครผมก็จะมีสายแท้ง
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สายโจมตี สายนักฆ่า สาย support แล้วก็สายวางระเบิดนะครับผมนะมีทั้งหมดหลักๆอยู่ ห้า สายนะครับผมเราสามารถจัดทีมได้เลย แล้วก็เกมนี้จะมีโบนัสทีมด้วยนะครับผมนะหรือว่าโบนัสธาตุนั่นเองนะครับ ถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงมันก็จะบวกโบนัสค่า stack โจมตี เอช พี ต่างๆให้เราด้วยนะผมแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆด้วยนะครับผมอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็น line up ของศัตรูเนาะนี่ตรงนี้สำหรับวิธีการจัดทีมง่ายๆเลยครับผมแค่เราลากตำแหน่งเนาะลากวางตำแหน่งได้เลยนะครับผมหรือว่าจะจัดทีมอัตโนมัติก็ได้ครับผมกดตรงนี้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะจัดทีมให้เราอัตโนมัตินะผมนะมันจะหาตัวละครที่ดีที่สุดจัดให้เรานะครับจัดทีมเสร็จกดต่อสู้ได้เลยครับผม อ่ามาแล้วครับผมเกมนี้ก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณสองเนาะแล้วก็มีระบบ auto นะผมตรงนี้นะครับอ่าก็จะมี อ่าระบบ auto ทำให้ตัวละครยิงเองแล้วก็แบบรถตรงนี้ยิงเองด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไป อ่าแล้วก็รถตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะทุกคนนะมันจะช่วยเรายิงนะหรือว่าจะเป็น skill support เรานั่นเองนะครับผม เอภาพสวยนะทุกคนนะแนว Idle RPG เหล่าทหารปะทะซอมบี้นะครับ ลองมาเล่นดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูรถเนาะที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้เห็นไหมครับ รถตรงนี้เนาะยานพาหนะนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ แล้วก็จะมีพวกของรางวัลออนไลน์ตรงนี้นะผมให้เรากดรับเนาะนี่ครับผมแจกเยอะมากนะแล้วก็มี รางวัล login เจ็ดวันตรงนี้นะครับผมนี่รับตัวละครเนาะ วันแรกครับผมรับกล่องสุ่ม หนึ่งพันสองร้อย ครั้งฟรีเนาะแล้วก็วันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก จนถึงวันที่เจ็ดครับผมรับตัวละครระดับ S และระดับ เอส เอส ฟรีนะครับทุกคนนะแจกเยอะนะ อ่าแล้วก็จะมี อ่าระบบตรงนี้ครับผม dungeon ประจำวันเนาะออกรบตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก dungeon ต่างๆที่เราต้องทำเนาะมี arena ด้วยครับผม แล้วก็จะมีการไต่หอคอยนะครับนี่เลยนะ ไต่หอคอยนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้กดอ่าให้เรากดรับเนาะนี่ครับผมถ้าเราผ่านด่านตามที่ ระบบมันกำหนดมันก็จะแจกของรางวัลให้เรานะครับผมนะจะเป็นพวกอาวุธเศษตัวละครนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะระดับสีม่วงนะครับ ยิ่งเราผ่านหอคอยสูงผมยิ่งจะได้รับพวกไอเทมที่ ที่มีระดับที่สูงขึ้นนะครับผมอ่านะครับ ท้าทายดูครับผมอันนี้มันจะวัดที่ค่าพลังนะทุกคนนะเราดูพลังดีๆนะครับนะอ่าเห็นไหมครับพลังของศัตรูประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับของผมอยู่ที่ หกหมื่น นะโอ้โหต่างกัน ตั้ง หกหมื่น นะครับผมค่าพลังเนาะอาจจะสู้ไม่ไหวนะทุกคนนะ ท้าทายดูครับผม นี่นะครับสู้ไม่ไหวแน่นอนครับผมเนาะค่าพลังก็ต่างกันประมาณ หกหมื่น แล้วนะอ่านะครับ ประมาณนี้เลยครับผม บอกเลยครับผมสำหรับหอคอยนะยิ่งไต่ ชั้นสูงครับผมมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะพวกศัตรูนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็ให้เราไปอัพค่าพลังอะไรต่างๆมาเรียบร้อยก่อนเนาะค่อยมาลงการเล่นไต่หอคอยนะผมเนาะ อ่านะครับเห็นไหมสู้ไม่ไหวนะครับผมอ่าโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบฮีโร่นะครับผมนะอ่าฮีโร่นะผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด หกฝ่ายหรือว่าหกธาตุนั่นเองเนาะแล้วก็จะมี ทั้งหมดห้าสายอาชีพนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดู ระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรดนี่ตรงนี้เฮ้ยคล้ายๆทหารจิ๋วเลยเนาะมาโก้ใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะอ่ะ ก็จะมีให้เรากดอัพเลเวลนะครับผมตรงนี้อัพเลเวลเนาะ ถ้าเรามีทรัพยากรมากครับผมมันก็จะ อัพเลเวลสูงสุดเท่าที่เรามีทรัพยากรเลยนะครับผมนะ อัพดูครับผมเห็นไหมมันให้ผมอัพถึงเลเวลหกสิบเนาะ พอเราอัพถึงเลเวลยี่สิบครับผมมันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครเนาะมันก็จะปลดล็อกค่า stat ต่างๆแล้วก็ skill ของตัวละครนะครับผม แล้วก็ จะมีให้เราใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะพวกปืนชุดเกราะหมวกรองเท้าอะไรพวกนี้เนาะกดใส่ ได้เลยครับผมนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น สายอาชีพของตัวละครเนาะเห็นไหมมันจะบอกเนาะตัวนี้เป็นสายมือปืนนะครับเนาะ อ่าแล้วก็จะมีระบบอัพดาวของตัวละครนะครับ สำหรับตัวละครสามดาวไม่สามารถอัพดาวได้เนาะ จะเป็นพวกตัวละครห้าดาว ขึ้นไปเนาะถึงจะอัพดาวได้นะครับผมนี่นะครับเนี่ยเราจะอัพดาวก็หาตัวซ้ำมาหนึ่งตัวแล้วก็หาตัวละคร ฝ่ายเดียวกันมาเนาะสามตัวนะผมเนาะขึ้นจากห้าดาวเป็นหกดาวนะครับ สำหรับตัวละครเราสามารถไปสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่มีอยู่ในเกมเนาะมาที่ พิพิธภัณฑ์สงครามครับนี่นะผมระดับสูงสุดอยู่ที่ Triple S นะผมนี่นะครับนี่นักบินอวกาศห้าวหาญเนาะนี่ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ทายาทเพลิงน้ำแข็งนะครับผมนี่มันก็จะเป็นพวกตัวละครที่เป็นแฟนตาซีเข้ามานะครับผมนะไม่ใช่มีแค่ทหารเนาะนี่ อันนี้น่าจะเป็นนาจาแน่นอนครับผมเอนะครับมีหลายตัวเนาะมีวูคองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่านี่วูคองนะครับผม นี่ อย่างเท่ครับผม อ่ามีพวกนักรบไซไฟด้วยเนาะ นะครับผม มีหลายตัวนะแบ่งเป็น ฝ่ายเป็นธาตุเนาะนะครับถ้าพิเศษก็จะเป็นสองตัวนี้เนาะอ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบกาชาปองครับผมที่ศูนย์บุคลากรครับ กาชาปองก็จะมีทั้งหมดสองตู้นะครับผมนะอ่าก็จะเป็นตู้รับสมัครยอดคนเนาะแล้วก็ตู้รับสมัครกลุ่มนะครับผมนี่นะครับ อ่าช่วงแรกก็แนะนำให้สุ่มหาตู้รับสมัครยอดคนก่อนเนาะจะมีให้เราสุ่มแบบหนึ่งครั้งแล้วก็สิบครั้งนะผมเนาะ อ่ามันจะการันตีนะครับตัวละครห้าดาวนะครับผมอยู่ที่ ประมาณ อ่า แบ่งเป็นระดับ S Double S แล้วก็ Triple S เนาะนี่นะครับผม ระดับ S ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรา มาสุ่มพร้อมกันเลยนะครับมันจะออกไหมนะ ลองมาสุ่มครับผมโอเคผมมีอยู่สิบห้าใบพอดีเนาะสุ่มสิบใบแล้วกัน นี่แอนิเมชันก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้โหไม่ออกนะทุกคนนะถ้าออกมันจะขึ้นเป็นการ์ดสีส้มเนาะอ่าอันนี้ออกเป็นพวกตัวละครสีดาวนะครับ อ่าประมาณนี้ สำหรับตู้รับสมัครกลุ่มนะผมก็จะใช้ตัวกาชา limited นะ กาชาสีแดงนะผมในการเปิดนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถเลือกเป็นฝ่ายได้เนาะนี่ครับสลับได้นะครับผมอ่านะครับเรามาเปิดดูนะครับถ้าเราเปิดครบนะครับอ่าไม่ใช่เปิดครบ เลเวลถึงสี่สิบเนาะเรา สามารถสุ่มหาตู้ปรารถนาได้เนาะตู้ที่สามารถเลือกตัวละครได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีระบบการ craft อาวุธต่างๆเนาะนี่ครับผม craft อาวุธอาวุธหมวกรองเท้าอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ จะเป็นยานพาหนะเนาะนี่เลยครับผมเราสามารถอัปเกรดได้นะ นะครับมันจะช่วยเราโจมตีนั่นเองนะครับแล้วก็ดัดแปลงตรงนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ อ่านี่เลยครับผม แล้วก็จะมี อ่าหลายอย่างเนาะจากกลอะไรพวกนี้เนาะพวก หุ่นยนต์ต่างๆผมช่วยลบเนาะนี่ น่าจะมีกันดั้มแน่นอนครับผมมานะครับ แล้วก็จะเป็นพวกระบบร้านค้าอะไรพวกนี้เนาะระบบร้านค้า โรงงานทหารเนาะตรงนี้ นะครับอนุสาวรีย์เกียรติยศตรงนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับทุกคนนะ มันจะช่วยในการดันค่าพลังหรือว่าดันค่า stack ให้กับทีมของเราด้วยนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจครับผมก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินเจ็ดวันเนาะนี่ครับผม แจก กล่องสุ่มกาชา หนึ่งพันสองร้อย ครั้งนะผมแล้วก็แจกตัวละครระดับ S แล้วก็ระดับ เอส เอส นะผมนี่นะครับแจกทุกวันนะจนถึงวันที่เจ็ดนะทุกคนนะแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผม แล้วก็จะเป็นรางวัลออนไลน์นะครับ แล้วก็จะเป็น ฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับเปิดเซิร์ฟใหม่เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแพ็คเติมเงินต่างๆมีการจัด ranking เลยเนาะเพราะว่ามี arena ไงนะครับอันนี้ผมยังไม่เปิดเนาะสำหรับโหมด arena นะครับ เรามาดูกิจกรรมนี่ กิจกรรมอุปกรณ์ทหารใหม่นะครับเอาไว้แลกของแลกของอะไรพวกนี้เนาะ นะครับสายฟรีก็เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะทุกคนนะถ้าเราเล่นแบบชิวๆเนาะ สวัสดิการอะไรตรงนี้ก็นี่ครับผม เช็คอินรายวันเนาะ รับไอเทมต่างๆนะครับ อ่านะครับอ่าแล้วก็เกมนี้มี gift code ด้วยนะสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ วิธีเติมโค้ดมาที่รูปโปรไฟล์ครับ อ่าแพ็คโค้ดตรงนี้เติมโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม อ่าเรามาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Star Z Zombie คลั่งนะครับผมนะเป็นเกมเปิดใหม่บน store ไทยนะครับผมมีภาษาไทยนะแนว เหล่าทหาร ปะทะซอมบี้นะครับผมนะ อ่าน่าเล่นมากครับผมภาพน่ารักน่ารักเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ